มันจะได้แนะแนวเด็กว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนเราควรที่จะทำอะไร ตรงไหนบ้างว่า
อยากได้สอบตรงก่อนอ่ะเพราะอะไร มันมั่นคงกว่ารอแอป
อยากให้แนะแนวทางอะค่ะเกี่ยวกับการ ข้อสอบอะไรเงี้ยค่ะการสอบสัมภาษณ์
เราเหมาะกับคณะอะไรเรามีความสามารถตรงไหนเพื่อที่จะเข้าไปแล้วเราเรียนอย่างมีความสุขไม่มีความกดดันไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะทำได้ไหมหรือ
อยากให้มาค่ะเพราะได้ความรู้มีข่าวสาร
มันดีอะค่ะจะได้แนะแนวให้น้องๆที่ว่ายังไม่รู้เนี่ยได้รับรู้ด้วยข้อมูลเนี่ยค่ะ
เด็กทุกคนเนี่ยก็จะได้มีความรู้ว่า ในการเข้ามหาลัยเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างต้องข้อสอบเรื่องอะไรบ้าง
อยากเข้ามศวด้วยเหรอพี่ ไม่รู้ว่ารู้สึกมันมีคุณภาพอะค่ะ
ปัญหาก็คือบางเด็กเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจตัวเองไม่ค่อยรู้จักตัวเองปัญหาที่ต่อมาก็คือผู้ปกครองบังคับให้เรียนในคณะที่ตัวเองไม่ชอบ ไม่รู้จักตัวเองเนี่ยมากน่าจะมากนะครูขาหนูจะเรียนอะไร
ไม่ได้คำแนะนำในสิ่งที่เรา
เราไม่ต้องมารอนั่งรอกว่าจะได้รอแอดเหนื่อยอ่ะ
ปัญหา ว่า เด็กมีปัญหาแต่ไม่ให้เราทำเชิงรุกให้เราไปนั่งสอนกิจกรรมแนะแนวรายคาบไปเชิงรับอยู่ไม่ไหวแล้ว
เข้ามาแนะแนวอย่างเงี้ยน้องๆอยากให้พี่ๆมากันไหมครับ
คืออยากให้มา
ชีวิตต้องทนผจญไปแค่หกแค่ล้มก็เรียนก็รู้ว่าโลกมันเป็นยังไง โอ้ชีวิตพร้อมเผชิญกับมันไหมก็ต่อไปก็บอกไปก็ร้องเพลงเดินทางว่า we do ปะดาดา we do ปะดาดา we do ปะดาดา we do we do Ba-da-da we do, ba-da-da we do, ba-da-da we do. We do, ba-da-da we do, ba-da-da we do, ba-da-da we do, we do, ba-da-da we do, ba-da-da we do, ba-da-da we do.